สวัสดีค่ะ โอ้ย บ่บอกบ่ได้แล้วมื้อนี้ ท่านผู้ชม ไม่พูดไม่ได้ ไม่บอกไม่ได้ เพราะว่าเฮาต้องการเผยแพร่ออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็ซื้อแล้วก็ถูกนำกันเนาะค่ะเนาะ ซื้อแล้วก็ถูกนำกัน มื้อคืนนี่ โอ้ สองสามงวดแล้วค่ะ แต่ก่อนพุ้นก็แบบแผ่วๆ ก็ออกอยู่ ยังบ่ฟูฟูฟ้า เดี๋ยวนี้สอนตั้งแต่ 269 ออกตรงๆ นี่ โอ้ย ฟูฟ้าเลย มื้อคืนนี้ก็รับกันไป โอ้ย โอ้ย แตก กลุ่มแตกยังวะ กลุ่มเจ๊แดงสี่กลุ่ม โอ้ย กลุ่มแตกค่ะท่านผู้ชม ของไอ้ดอลลาร์ ของเดือนสกาว ของไอ้สุดใจพารวยอีก โอ้ย จักกลุ่มเป็น 10 กว่ากลุ่ม โอ้ย ดีใจนำเอฟซี เลขออก 163 เนาะค่ะ เจ๊แดงก็ได้นำหมู่อยู่ ได้นำหมู่บ่หลายเท่าเดือนสกาวดอก เดือนสกาวได้หลายค่ะ เดือนสกาวได้เยอะเนาะ มื้อนี้มา สิมาในคลิปของ เอา มื้อนี้มื้อซื้อเลขแล้ว อย่าเว้า เว้าหลายตอนท้ายเนาะค่ะ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีฟันให้ที่ 82028 ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือมาจากในกลุ่มอันสุดใจพารวยค่ะ ได้เผยแพร่ออกให้ทุกกลุ่มเนาะค่ะเนาะ อยู่กลุ่มเจ๊แดงก็ได้ของสุดใจคือกันนะคะ ตัวนี้สุดใจฟันรวยฟันธงค่ะ วิ่ง 8 กับ 7 ค่ะ วิ่ง 8 กับ 7 นะคะ วิ่ง 8 กับ 7 นะคะ เข้ามาสี่งวดติดค่ะเนาะ อันนี้ก็สุดใจพารวยค่ะ เพิ่นจับคู่ใหญ่คู่เด่นให้ ตัวเพิ่นชอบเพิ่นบอกว่า 07 ค่ะ เพิ่นชอบ 07 70 ค่ะ สามตัว 074 แล้วก็ 807 นะคะ 74 71 70 82 80 84 นะคะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอนะคะ จัดกล้องใหม่กันนะค่ะท่านผู้ชม มันไม่นิ่งนะคะ อันนี้ก็คือสุดใจพารวยคือกันค่ะ จับให้ นี่คือจับให้ที่คัดกรองแล้วนะคะ คัดกรองมาจากนี่นะคะ นี่ เอา เพิ่นว่าตัวเพิ่นมัก 007 บ่แม่น 74 84 074 ค่ะท่านผู้ชม เอานี่ล่ะ หัวใจของสุดใจพารวยคือตัวนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมให้เจ๊แดง เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงในผู้ใดถืกเลขเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมบำรุงผิวหน้าแล้วก็สายตาของท่านด้วยนะ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณที่ส่งเสริมเจ๊แดงแล้วก็อุดหนุนเจ๊แดงนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอให้ท่านถูกหวยรวยๆ ไปนำกันค่ะมื้อนี้ ขอให้ท่านรวยแล้วรวยอีก รวยบ่เลิกค่ะ เนาะ รวยไม่เลิก รวยแล้วรวยอีก มีอยู่แล้วก็ขอให้มียิ่งๆ ขึ้นไป คนที่ไม่มีก็ขอให้มี คนที่ติดหนี้ติดสินก็ขอให้ถูกค่ะ เนาะ 740 74 84 เอ้า ขอให้หวยกันยกกลุ่ม อันนี้เซียนทิพย์ค่ะ นี่เซียนทิพย์ 83 73 53 583 จับตามองเซียนทิพย์ค่ะ เพิ่นก็ให้เลขลาวแม่นแม่นเด้ เซียนทิพย์ก็ได้เนาะ เข้าดีคือกันค่ะ ติดตามได้ในกลุ่มเลย แล้วก็เซียนบ่อน้ำ 375 75 ตัวเดียวค่ะ เซียนหวาน 243 ล่าง 80 เอ้า ก็บ่หนีไกลกันนะคะเนาะ 243 กับ 80 แล้วก็เซียนวุฒิ 398 นะคะ 93 98 97 โอ้ย ส่วนมากเก้าหลายเด้ค่ะท่านผู้ชมนะ หมดแล้วค่ะ มีแค่นี้ล่ะ มีเซียนวุฒิ 93 98 97 นะคะ 398 นะคะ แล้วก็เซียนหวาน 243 43 ล่าง 80 เซียนบ่อน้ำ 75 375 ค่ะ อันนี้เซียนทิพย์ เลขลาวเพิ่นก็เข้าบ่อยๆ 83 73 53 583 โด่งดังในช่องพหัสเนาะ อันนี้ก็สุดใจพารวยค่ะ ที่เพิ่นกลั่นกรองแล้ว ที่คัดแล้วนะคะ 74 84 ค่ะ ล่าง 84 นะคะ ฟาดบนล่างโลดค่ะท่านผู้ชม เอา แล้วก็ตัวนี้คือชุดใหญ่ของเพิ่นเนาะค่ะ ชุดใหญ่ของเพิ่น เอามักตัวใดก็จับจองกันได้ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี มีชัยมั่งมีสีสุข อยู่ดีมีสุข รวยๆ เฮงๆ รวยแล้วรวยอีก เลี้ยวรวยบ่เลิกนะคะ นี่ก็ผู้ใหญ่ใจดี 82 นะคะ 82 82 แล้วก็สุดใจพารวยวิ่ง 8 กับ 7 นะคะ หาติด 7 ติด 8 ไว้ค่ะ ติด 7 ติด 8 ไว้ ถ้า 4 มาก็น่าจะเป็น 47 48 นะคะ เนาะ ถ้า 9 มาก็น่าจะเป็น 94 49 ประมาณนี้ล่ะนะคะ หวยเจ๊แดงที่คัดกรองแล้วนะคะ ที่คัดกรองแล้วมาจากเซียนต่างๆ เนี่ย คือตัวมาแรงก็คือ 4 นะ 4 มาจับใส่ 84 ที่สุดใจก็โด่งดัง แล้วก็ 94 ของพ่อใหญ่ใจดี ให้มา 9 เพิ่นว่าต้องติด 9 แน่นอน เจ๊แดงเพิ่นว่านะ ของเพิ่นจับ 08 กับ 59 เด้อค่ะท่านผู้ชม ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญ เจ๊แดงแล้วจับ 64 เอา 6 กับ 9 แล้วก็ 74 54 ค่ะท่านผู้ชมนะ เอา ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ เฮงๆ ถูกหวยไปนำกัน ในมื้อนี้ รวยบ่เลิก รวยบ่เซานะ ก็ให้รวยอย่าหยุด คนที่เป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้ถูกไปนำกันนะคะ เป็นหนี้เป็นสินก็ให้ถูกไปด้วยกัน ขอให้เบิดหนี้เบิดสิน คนบ่มีก็ขอให้มี คนมีแล้วก็ขอให้มียิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ เฮงๆ กับสุดใจพารวยค่ะ 7 กับ 8 ฟันธงให้ 84 74 อ่ะ ฟันธงไปนำกัน มักนำกัน ก็ขอให้ร่ำรวยไปนำกัน สายตาฝ้าฟางก็อย่าลืมอุดหนุนจุนเจือเจ๊แดงนะคะ ถูกเลขแล้วก็มา บ่แพงค่ะ 450 หนึ่งสองคู่ จัดหนึ่งคู่ 900 บาทเนาะค่ะ ปกติ 990 ปกติ 500 ค่ะ จับคู่ได้เลยค่ะ 900 บาท หรือจะจับคู่สายตาสองก็ได้นะ 900 บาท หรือจับคู่ตัวนี้สองก็ได้ 900 บาทนะคะท่านผู้ชม ก็หนึ่งคู่ 900 บาท บำรุงกระดูก บำรุงสายตา หาแต่สิ่งดีๆ มาให้ท่านผู้ชมล่ะค่ะ เนาะ อันนี้หน้าหนาวแล้ว หน้าไม่แตกเป็นขุยเนาะ หน้าไม่แห้งกร้าน หน้ากระชับ หน้าผุดผ่องยองใย มีออร่าค่ะท่านผู้ชม ในหน้าหนาวนี่บำรุงไว้ บ่ทาสบู่ดอกผิวห้าวผิวแตก ไม่ใช่เลยค่ะ ตัวนี้สองตัวนี้ บ่มีห้าวบ่มีแตกค่ะท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่นุ่มนวล มีแต่นุ่มแล้วก็มีแต่ชุ่มฉ่ำเนาะค่ะ ผิวหน้าเนาะ ด้วยสบู่ ซื้อพร้อมกันนี่ชุดหนึ่ง ตอนนี้แอดมินให้ที่ 1,200 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวนี้ชุดหนึ่ง 1,200 นะ ครีมกลางวัน ครีมกลางคืน ครีมกลางคืนก็คอลลาเจนทองคำกลางคืนเนาะ ทากลางคืนสิเบิดละค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงเทิงทากลางคืน เทิงทาผิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่นี่ล่ะเนาะ ทา หรือจะทาควบคู่กันไปแต่ประหยัด ใช้ได้เป็น 2 เดือนนะคะ 2-3 เดือนนี่เขาเจ้าบ้านเจ๊แดงใช้ได้ 3 เดือน เขาเจ้าใช้จั่งใด เขาเจ้าต้องทาทุกมื้อทุกเช้าเด้อค่ะ แต่ว่าแตะแค่หน่อยๆ จั่งซี้มันกันนั่นล่ะค่ะ แตะนิดเดียวนะคะ เจ๊แดงก็แตะนิดเดียว ของเขาเจ้าแฮ่งประหยัดใช้ เขาเจ้าว่าชุดมันแพงว่า มันบ่แพงเลยค่ะ ราคากลางๆ ราคาตามท้องตลาดเลย ไอ้ที่ถูกๆ นั้นนะ หน้าขาวจั๊วะ หน้าสวยมากนะ เนาะ โอ้ อันตราย ขาวอีหลีค่ะ ของเพิ่นน่ะขาวอีหลี แต่ว่าอันตรายมันดำมา มันเอาไม่อยู่นะคะ ขอเตือนขอบอกของเจ๊แดงบ่มีตากแดดได้นะคะ แล้วก็ไม่กลับคืนมาดำปึ๊ดนะคะ ก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ เจ๊แดงใช้มา 4 ปีเต็มแล้วค่ะ ตัวนี้นะ 4 ปีเต็มนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยกันทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ